สวัสดีค่ะ วันนี้ร้อยเรื่องเล่านะคะ จะมาเล่าถึงประวัติวันอัฏฐมีบูชากันค่ะ ถ้าพูดถึงวันอัฏฐมีบูชานะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็คงสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าคือวันอะไร ทำไมนะคะถึงไม่เคยได้ยินเลย วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าของเราก็จะมาเล่าถึงประวัติวันอัฏฐมีบูชาให้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ วันอัฏฐมีบูชานะคะ คือวันหลังจากที่พระพุทธเจ้านะคะ เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แปด วันค่ะ วันอัฏฐมีบูชานะคะ คือวันอะไร ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะ ปัจจุบันนะคะ แทบจะไม่เห็นปรากฏบนปฏิทินเลยค่ะ ทำให้วันอัฏฐมีบูชานะคะ นับวันยิ่งถูกลืม ทั้งที่วันอัฏฐมีบูชานะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ที่นับจากวันวิสาขบูชานะคะ ไปเพียง แปด วันค่ะ หรือกล่าวคือวันอัฏฐมีบูชานะคะ ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก ทั้งนี้นะคะ หากปีใดมีอธิกมาสหรือมี สามร้อยหกสิบหก วัน วันอัฏฐมีบูชานะคะ ก็จะถูกเลื่อนให้ไปตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนเจ็ดค่ะ วันอัฏฐมีบูชานะคะ หรือวันอัฏฐมีค่ะ คือวันคล้ายวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าค่ะ หลังจากที่เสด็จดับขันธปรินิพพานได้ แปด วันนะคะ โดยมีการทำพิธีณมังกุฎพันธเจดีย์ เมืองกุสินารา แคว้นมัลละ ประเทศอินเดียค่ะ ซึ่งเมื่อครั้งโบราณกาลนะคะ วันอัฏฐมีบูชาค่ะ นับเป็นวันที่ชาวพุทธมีความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ เนื่องจากนะคะ ต้องสูญเสียพระบรมสารีระแห่งองค์พระบรมศาสดาค่ะ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงนะคะ โดยเหตุนี้ค่ะ เมื่อวันอัฏฐมีบูชาเวียนมาบรรจบในแต่ละปี พุทธศาสนิกชนนะคะ จึงพร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาขึ้น เป็นการเฉพาะในวันสำคัญนี้ค่ะ เพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณนะคะ ตามประวัติค่ะ วันอัฏฐมีบูชานะคะ ระบุไว้ว่า หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานใต้ต้นสาระ ในราตรีสิบห้าค่ำเดือนหก พวกเจ้ามัลลกษัตริย์ก็จัดพิธีบูชาด้วยของหอมค่ะ ดอกไม้และเครื่องดนตรีทุกชนิด ที่มีอยู่ในเมืองกุสินาราตลอด เจ็ด วันนะคะ และให้เจ้ามัลละระดับหัวหน้า แปด คน ทรงเกล้านุ่งห่มผ้าใหม่ค่ะ อัญเชิญพระสรีระไปทางทิศตะวันออกของพระนครนะคะ เพื่อถวายพระเพลิงค่ะ จากนั้นค่ะ ก็ให้พวกเจ้ามัลละระดับหัวหน้าสี่คนนะคะ พยายามจุดไฟที่เชิงตะกอน แต่ก็ไม่อาจทำให้ไฟติดได้ค่ะ ทั้งที่ได้ทำตามคำของพระอานนทเถระ ที่ให้ห่อพระสรีระของพระพุทธเจ้าด้วยผ้าใหม่แล้ว ซับด้วยสำลี แล้วใช้ผ้าใหม่นะคะห่อทับอีกค่ะ ทำเช่นนี้นะคะ จนหมดผ้าไปห้าร้อยคู่ค่ะ แล้วเชิญลงในรางเหล็กที่เติมด้วยน้ำมัน แล้วทำจิตกาธานค่ะ ด้วยดอกไม้จันทน์และของหอมทุกชนิด ในการนี้นะคะ พระอนุรุทธะจึงแจ้งว่า เพราะเทวดามีความประสงค์ให้รอพระมหากัสสปะ และภิกษุหมู่ใหญ่ห้าร้อยรูปค่ะ ผู้กำลังเดินทางมาเพื่อถวายบังคมพระบาทเสียก่อน ไฟก็จะลุกไหม้ ทั้งนี้นะคะ เนื่องจากเทวดาเหล่านั้นเคยเป็นโยมอุปถากของพระเถระค่ะ และพระสาวกผู้ใหญ่มาก่อน จึงไม่ยินดีที่ไม่เห็นพระมหากัสสปะอยู่ในพิธีค่ะ และเมื่อภิกษุหมู่ห้าร้อยรูปนะคะ โดยมีพระมหากัสสปะค่ะเป็นประธานเดินทางมาพร้อมกัน ณ ที่ถวายพระเพลิง แล้วนะคะ ไฟจึงลดโชนขึ้นเองค่ะ โดยไม่ต้องมีใครจุดเลยค่ะ หลังจากที่พระเพลิงเผาไหม้ หลังจากที่พระเพลิงเผาไหม้ พระพุทธสรีระของพระบรมศาสดาดับมอดลงแล้วนะคะ บรรดากษัตริย์มัลละทั้งหลาย จึงได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมด ใส่ลงในหีบทองค่ะ แล้วนำไปรักษาไว้ภายในนครกุสินารา ส่วนเครื่องบริขารต่างๆนะคะ ของพระพุทธเจ้า ได้มีการอัญเชิญไปประดิษฐานตามที่ต่างๆค่ะ อาทิเช่นนะคะ ผ้าไตรจีวรค่ะ อัญเชิญไปประดิษฐานที่แคว้นคันธาราค่ะ บาทนะคะ อัญเชิญไปประดิษฐานที่เมืองปาละลีบุตรค่ะ และเมื่อบรรดากษัตริย์จากแคว้นต่างๆนะคะ ได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานที่นครกุสินารา จึงได้ส่งตัวแทนไปขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เพื่อนำกลับมาสักการะยังแคว้นของตนค่ะ แต่ก็ถูกกษัตริย์มัลละปฏิเสธ จึงทำให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ขัดแย้งและเตรียมทำสงครามกันค่ะ แต่ในที่สุดเหตุการณ์ก็มิได้บานปลายนะคะ เนื่องจากนะคะ โทนพราหมณ์นะคะ พราหมณ์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ได้เข้ามาเป็นตัวกลางเจรจาไกล่เกลี่ยค่ะ เพื่อยุติความขัดแย้ง โดยได้ประกาศว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทรงสรรเสริญขันติ สรรเสริญสามัคคี การที่เรามาประหัตประหารเพราะแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ผู้ประเสริฐย่อมไม่สมควร ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงยินดีในการที่จะแบ่งกันไปเป็นแปดส่วน และนำไปบูชายังบ้านเมืองของท่านทั้งหลายเถิด เพราะผู้ศรัทธาในพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีมาก เมื่อโทนพราหมณ์นะคะ ได้เสนอให้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน กษัตริย์แต่ละเมืองก็ยอมรับแต่โดยดีค่ะ และกลับไปสร้างเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุตามเมืองของตนเองค่ะ กษัตริย์ลิชวีนะคะ ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองเวสาลีค่ะ กษัตริย์ศากยะนะคะ ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองกบิลพัสค่ะ กษัตริย์ทุลิยะนะคะ ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองอัลลกัปปะค่ะ กษัตริย์โกริยะนะคะ ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองรามคามค่ะ มหาพราหมณ์นะคะ สร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองเวทัทีปกะค่ะ กษัตริย์มัลละแห่งเมืองปาวา ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองปาวาค่ะ พระเจ้าอาชาติศัตรูนะคะ ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองราชคฤห์ค่ะ มัลลกษัตริย์แห่งกุสินารานะคะ ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองกุสินาราค่ะ กษัตริย์เมืองโมริยะ ทรงสร้างสถูปบรรจุพระอังคารที่เมืองปิปผิวันค่ะ โทนพราหมณ์ค่ะ สร้างสถูปบรรจุทนานตวงพระบรมสารีริกธาตุที่เมืองกุสินาราค่ะ การประกอบพิธีวันอัฏฐมีบูชาค่ะ ปัจจุบันนะคะ การประกอบพิธีวันอัฏฐมีบูชาในประเทศไทยนะคะ มีเพียงบางวัดเท่านั้นค่ะ ที่จะจัดให้มีการทำพิธีบำเพ็ญกุศลในวันนี้นะคะ เช่นนะคะ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารค่ะ โดยการบำเพ็ญกุศลในวันอัฏฐมีบูชานะคะ จะปฏิบัติอย่างเดียวกันกับการประกอบพิธีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอื่นๆค่ะ ที่มีการให้ทานนะคะ รักษาศีล เจริญภาวนา และมีการเวียนเทียนในตอนค่ำค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ บางวัดในบางจังหวัดยังมีการนิยมบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันอัฐมีบูชานี้อยู่บ้างค่ะ บางแห่งนะคะ ถึงกับจัดเป็นงานใหญ่ มีการจำลองเหตุการณ์วันถวายพระเพลิง พุทธสรีระ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งพุทธกาลด้วยค่ะ เช่นนะคะ วัดพระบรมธาตุทุ่งยางค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งในทุกๆปีนะคะ จะมีประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดใกล้เคียงเข้าชมเป็นจำนวนมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติวันอัฐมีบูชาค่ะ ถ้าชอบนะคะก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ